ดเลย นี่ ซื้อได้แล้วก็มาเลยครับ โจก วางก่อน เบิ่งก่อนว่ามันหลายส่ำใดเลือด บ่พอพี่น้อง บ่เพียใส่เนาะพี่น้อง เอาบีใส่อย่างเดียว ใส่เข้าไปอีกเลือด พี่น้องว่าจ่ากวางมักยิ้มดีครับ
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกลแสนไกล เป้หนึ่งใบกับความหวัง
สวัสดีครับ สวัสดีว่าพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมผู้เก่าผู้เดิมจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดลาบนะครับ ลาบสูตรจ่ากวางเป็นจังใดครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง เอาบรรยากาศสุดหูสุดตา <laughs> นี่พี่น้องคุณอะ เรียกสิตั้งกล้องได้พี่น้อง มาผู้เดียว สายผู้เดียวคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ อันนี้สับเรียบร้อยแล้วครับ เอา 30 กีบใส่น้ำ มาเลยพี่น้อง พร้อมแล้ว <laughs> ยาวพี่น้อง เอาอยากใส่ก่อน เอาผงนัวใส่ก่อนเนาะ กันมันจ่ากวางแล้ว <laughs> มักนัวหลาย ใส่ได้หลายพี่น้อง <laughs> มาอยู่กลางท่งกลางท่าผู้เดียวเนาะพี่น้อง เพิ่นผู้ผ่านไปผ่านมาสิว่ามานั่งเฮ็ดหยังอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เอาพริกเข้าไป พริกป่นพี่น้อง ถ้าเหลียวเห็นบ่เนาะพี่น้อง คือยังอยู่ไกลแท้บุ นั่น มักเผ็ดก็ใส่ได้หลาย บัดนี้ก็ข้าวคั่วพี่น้อง <laughs> ข้าวคั่วบ่ต้องใส่หลาย มันสิแหยบพี่น้อง <laughs> มันสิแหง ใส่หลายบ่ได้ <laughs> มันสิแหง เที่ยจ่ากวางสิเลิกงานมาเด้อครับ ดนเติบเนาะ บัดนี้ก็เอาเลือดใส่ครับพี่น้อง เลือดสดๆเลย นี่ ซื้อได้แล้วก็มาเลยครับ โจก วางก่อน เบิ่งก่อนว่ามันหลายส่ำใดเลือด บ่พอพี่น้อง บ่เพียใส่เนาะพี่น้อง เอาบีใส่อย่างเดียว ใส่เข้าไปอีกเลือด ผู้เพิ่นมักสด <laughs> เอา กระเทือนพี่น้อง <laughs> นี่ แดงจึ่งขึ่งบาดนี่ พูดแล้ว โอ้ เอาอย่างใส่ น้ำนัว น้ำนัว หนึ่ง สองพอ ขาดบ่ได้พี่น้อง คันลาบแล้วต้องมีขมนี่ ดีนะครับ แบน ไอ้หม่ำคือเก่า <laughs> น้ำจิ้มเนื้อวัวนะครับ ซ่อนอยู่ใส่ระบาดพี่น้อง ว้า นี่เหมือนเดิม เปิดต้มแซ่บก่อน <laughs> เปิดต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องห่วง เอาหนึ่ง โอ้ สอง ผมได้ใจอีกทีพี่น้อง เอาสาม กันบ่ขมมาใส่อีก บาดนี้ก็เอา ใบมะกรูดพี่น้องซอยมาเลยเด้ครับ ซอยมาแล้วนั่น ใส่เข้าไปหอม ปึ๊บ คนก่อน คนโจเลโจเลโคเลโคเลแซ่บ เอาใกล้ๆพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว มันมาสายผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ บินเดียวสายเดียวตลอด จ่ากวางบ่ต้องห่วง ผู้เดียวจบทุกรายการครับ <laughs> ลางเทื่อก็จักสิกินแซ่บจักสิหัวเราะเด้พี่น้อง เนาะ มันเป็นจังซี่ <laughs> ตามสไตล์จ่ากวางนะพี่น้อง ซ่องจ่ากวาง ซีมเบิ่งก่อน สีสันคือได้ใจคือได้ เอาทัพพีนี่แหละ สูตรบ้านเฮา ครับ มักขม ไป เอาบักพริกใส่อีก <laughs> บ่สะใจ พอ แซ่บแล้วบัดนี้ เอาหยังใส่อีกติพี่น้อง เหลือพวกหอมสะระแหน่บัดนี้ หอม นี่ สะระแหน่ นั่น เว้าคือเก่าครับ ถ้าแม่นจ่ากวางแล้ว บ่ต้องคิดหลาย ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้อง ยาวได้ ยาว โอ้ย เฮ็ดซ่องไปกันจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย สูตรสไตล์จ่ากวาง ซีมอีกรอบหนึ่ง แซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับพี่น้องครับ จ่ากวางชาแนลนะครับ แล้วล่ะพี่น้องครับ มาพี่น้องครับ มันสิมืดก่อน <laughs> บินเดียวฉายเดียว ข้าวเหนียวนะครับ กระติบกองข้าวน้อย มา มาพี่น้อง ครับ บรรยากาศสุดดีครับพี่น้องเอ้ย ช่วงหลังจากฝนตก เลิกงานตาเด้อครับพี่น้อง ฝนตกก็แล้วครับมันที่เป็นตัวหลัวตัวหลัวอยู่ครับตอนนี้ จ่ากวางถือลงคลิปมืดเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ ผักแพรวนี่แล้วครับพี่น้องเข้ากันดีครับ หอมห่วยๆ <laughs> พี่น้องว่าจ่ากวางมักยิ้มดีครับ มันก็บ่มีหยังเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปกินนำเสนอความแซ่บ ของแซ่บก็อยู่กับผู้มัก <laughs> เอาบักไง บ่รู้เหมือนผมเหมือนแล้วคำนี้เนาะ บ่ เอามะยาวใส่กันนี่แซ่บถึงใจดีครับ หาหม่องนะพี่น้อง แต่ละมือหาหม่องไทย ถ้าแสงมันเริ่มค่อยๆค่อยๆลงกะ เศร้าเนาะพี่น้องเนาะ เศร้า เดี๋ยวบ่เห็น ได้ยินได้เสียง <laughs> ผักกาดกวางตุ้งพี่น้อง ขนาดผักกาดยังเป็นชื่อผมเนาะ ผักกาดกวางครับกวางตุ้ง มองผมอยู่มันเป็น ใกล้เขื่อนพี่น้อง บัดนี้ฝนมันก็ตกอยู่ครับ มันก็เป็นได้ช่วงนี้แหละพี่น้องแต่ว่าหน้าหนาวบรรยากาศดีดีครับ คิดฮอดเดือพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศแบบบ้านเฮาเนาะ ผมบ่ได้อยู่ ทางบ้านเฮา ครับแม่นเสียงเขียนห้องอ้อแออ้อแออ้อแอพี่นี่ก็ หลังจากใส่เบ็ดแล้วเนาะพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วบ้านก็เสียเบ็ดอยู่พูดแล้ว พุ่นพี่น้องสุดสายตา เอิ้นหากันบ่พอเสียเบ็ดจนมืด ชีวิตเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องจากกวาง ก็บ่ ได้คิดดอกครับว่า <laughs> สิมาเฮ็ดงาน เป็นทหารพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้อง เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นบอกให้ไปไสก็ไปนะครับออกซ้ายก็ออกซ้ายขวาก็ออกขวา <laughs> ไปหยังก็เฮ็ด เพิ่นบอกให้ไปสอบก็ไปพี่น้องครับ สอบได้แล้ว <laughs> สอบได้แล้วก็ ยังบ่บอกแม่เด้พี่น้องครับ <laughs> กักไว้อยู่ครับยังบ่บอกเพิ่น <laughs> สงสัยอย่าขวางอยู่ครับ สิไปบ่ไปนะครับพี่น้อง โอ้ได้ยินเสียงเพลง จากหมู่บ้านข้างๆมันอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ลาบทางบ้านจ่ากวาง มันสิเป็นน้ำที่แหละครับ เพิ่นสิใส่เลือดจุงดวงสิครับ บางหม่องบ่สับพร้อมพี่น้อง <laughs> บางหม่องบ่สับเลยพี่น้อง ซอยห่างซอยที ใส่เข้าไปเลย บอกว่าไงขึ้นมาไงครับ บ่ได้เอาฮอดทิชชู่มาเด้อพี่น้องบัดนี้ มืดยังพี่น้อง มืดยังนี่ ยังบ่มืดเนาะพี่น้อง <laughs> ย่านตั้งแต่มืดพี่น้องเอ้ยคลิปจ่ากวาง แต่ละมื้อนั้นบ่ได้ แบบ บ่ได้คาดหวังไว้ว่ามันต้องมาเวลานี้เวลานี้ไหมครับ แบบ เลิกงานยามใดจังได้มายามนั้นเนาะพี่น้อง แซ่บพี่น้องครับ สายยาว บ่ได้เอาน้ำ มาได้เลยพี่น้องครับ เป็นจังที่แหละครับพี่น้องครับต้องสิหลงลืมๆเนี่ยขันออกนอกพื้นที่เนาะเอาพี่น้องครับ ลาบเลือดนะครับก้อยร้อยเลือดนะครับสูตรจ่ากวาง เอาบรรยากาศกว้างๆนะครับ มาฝากพี่น้องตะเว้นกับคงสิตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกนะครับแล้วก็ ดีแซ่บๆนะครับ <laughs> ของไอ้หม่ำนะครับ ไอ้หม่ำยโสธร บ้านข่อยนะครับ บ้านผมนะครับ <laughs> เพิ่นฝากมาให้ ต่อไปหันขาดดีนะครับ <laughs> สงสัยสิใส่ของเพิ่นนี่แหละครับ บ่เบิดง่ายดอกครับพี่น้องครับ นี่บ่เบิดง่าย <laughs> ให้มาหลายครับ ให้มาเป็นลังพี่น้องเอ้ย จะแม่นสิกินคักกินแน่ละบัดนี้ <laughs> ดีงัวไอ้หม่ำเนาะ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง หมากมะระเนี่ย ผักกาดกวางตุ้ง โอ้ ผักแพว แล้วก็อันนี้ใบบักตูมฝรั่งเนาะ บักพริกลูกโดดแบบกะเหรี่ยง สูตรจ่ากวาง แซ่บเท่านั้นพี่น้องครับ บ่ต้องคิดหยังหลาย คันยาวได้ยาวนะครับ เนาะ คือเก่าครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ รับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับ เพื่อสิได้บ่พลาดนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดอีกมาฝากพี่น้อง คลิปนี้ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ คือเก่าเด้อครับเด้อ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ครอบครัวของฉันเอง